วันนี้ จะมาพูดถึง เจ้า lemon lime gecko กับเจ้า lemon lime gecko reverse นะครับ ว่ามีข้อแตกต่างจุดสังเกตตรงไหนบ้าง นี่นะครับ อันนี้คือ เจ้า lemon gecko ที่เราเห็นกันปกตินะครับ ลักษณะใบจะเป็นพื้นสีเขียว ลายสีเหลืองนะครับ และ ลำต้น เขา จะเป็นพื้นขาวลายสีม่วงนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ พื้นม่วงลายสีขาวพูดผิดนะครับ เนี่ยลูกๆเขาก็จะเป็นประมาณนี้ สองต้นนี้สามารถกลายกลับไปกลับมาได้สามตัวนะครับ มีทั้งหมดเป็น Red Eye และ Lemon Lime Reverse แล้วก็ Lemon Lime ปกตินะครับ นี่คือ Lemon Lime ปกตินะครับ ส่วนนี้คือ เจ้า Lemon Lime Reverse ครับ พื้นใบจะเป็นสีเหลืองนะครับ ลายจุด จะเป็นสีเขียวนะครับ ใบเขาจะออกเหลืองๆกว่าเนาะ แล้วก็นี่ ลำต้นนะครับจะเป็นพื้นสีขาวนะครับ แล้วก็มีลาย เป็น เส้นสีม่วงนะครับ ลูกๆเขา ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ สวยมากๆเลย นี่จะออกเหลืองมาก พอใบเขายิ่งแก่นะครับ ใบเขาจะยิ่งเหลือง ต้นนี้จะด่างจัดมาก จะลายจัดมาก แล้วก็จะมีต้นที่ชัดเจนมากๆก็คือ ลายเขาจะน้อยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ lemon lime นะครับ สามารถกลายนะครับ ทั้งหมดสามตัวเนาะ ก็เป็นแบบนี้นะครับ reverse แล้วก็ lemon lime เดี๋ยวจะพาไปดู ที่กลาย สองตัวในต้นเดียวนะ และนี่ก็คือเจ้า lemon reverse reverse ใบนี้ แล้วก็ red eye ใบนี้ สองใบนี้คือต้นเดียวกันนะครับ นี่ นี่เลย พอเขาเป็น Red Eye นะครับ ลายของก้านเขาจะหายไป แต่พอเขาเป็น Reverse ลายที่ลำต้นและก้านใบเขาจะกลับมา สามารถกลายกลับไปกลับมาได้ สวยดีนะครับ ลุ้น เหมือน ไม้มีเสน่ห์เนาะ นี่ครับ อันนี้ lemon lime ปกติ อันนี้ reverse อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย